สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
มื้อนี้นะคะเฮากลับบ้านมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเมื่อคืนไปเล่นอยู่ดอนตาลมุกดาหารค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เลยกลับเมื่อคืนก็เลยกลับมานอนบ้าน
แม่นครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็จะบ่ายสามแล้วจังเลยก็สิไปงานต่อร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพามาเบิ่งบ้านนะคะ หลังจากที่ตรวจบ้านรอบแรกไปนะคะ หลายคนสงสัยว่าเป็นหยังอั่นเออบริษัทตรวจเป็นบริษัทคือตรวจคือเฮ็ดดีแท้เฮ็ดแล้วตรวจนำอันที่จริงน้องนุ่นจ้างบริษัทตรวจบ้านต่างหากนะคะบ่ได้ร่วมกันอ่าเพิ่นบ่ได้อยู่หม้องเดียวกันกับบริษัทสร้างบ้านคนละบริษัทกันน้องนุ่นจ้างมาตรวจบ้านก่อนสิรับมอบบ้านเพราะว่าเผื่อมันมีจุดบกพร่อง
ต่างแยกนะครับ
จุดที่เฮาบ่สามารถแนมเห็นด้วยตาเปล่าได้เพิ่นก็สิบอกเฮาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแล้วก็เพิ่นก็สิอ่า mark จุดแก้ให้แล้วก็ให้ทางบริษัทรับเหมาสร้างบ้านมาแก้ไขอีกทีหนึ่งตอนนี้ตรวจไปแล้วรอบแรกเดี๋ยวเราไปดูว่าเพิ่นเฮ็ดหยังไปแล้วแน่นะคะ
หายใจแล้วเจ้านะ
พี่น้องมาดูกันเลยค่ะ
หายใจแล้วเจ้าบอกว่าหายใจ
อันนี้เป็นบริเวณหลังบ้านนะคะ
ย่างไปเลย
เอาเจอป่ะแม่ วันนี้ขอบคุณตากล้องนะคะยายไล
อ๋อเขาจะว่าเขาจะว่าแก่
อันนี้ยายอันนี้ยายไลมาทำความสะอาดเป็นป่ะแม่
แม่น
เออยายไลมาทำความสะอาดไว้
เขาจะว่าท่านแก่เลย
แบบ สะอาดเรียบร้อยฮะ
เขาจะว่าท่านแก่เลย
ใช่ยังยังไม่ได้แก้ทั้งหมดไงเขาจะเขาเขามาที่ละยัง
แก่อะไรบ้าง
ไม่จะเขามายายจืด
แก้ไฟแต่ว่าแก้ไฟแล้วแต่ว่าหลอดนี่บ่ออก
ข้างนอกนี่
แม่น <laughs> นี่
แก่รอหนึ่งมาแล้วรอหนึ่ง
ใส่ตัวเลย
ฮะเออเอาคือออกซั่น
นี่เด็ มันออกอยู่
เอาพญานมบ่มีไฟติซั่นโอ้ยพญานมมาเปิดไฟก็ออก
โอ้ยตัวกันได้เลยนี่
เอาพญานมเนาะ
นี่พี่น้อง อ่านี่นี่คือจังมองมองมองนี้ยังเสียมันเป็นหูมันมันไม่เรียบร้อย อันนี้เขาจะเอาไปให้แก้ อันนี้จะมีรอยรอยร้าว มันไม่เรียบร้อยก็ให้แก้นะคะอันนี้คือพวกพวกนุ่นบ่ได้เป็นคนชี้จุดนะคะอ่าบริษัทรับตรวจบ้านเป็นคนชี้จุดเองนะคะ
เมื่อซี่เอง
นี่มันจะมีอันแก้ไขแดงๆนี่มองได้ที่เขาจะเอาแปะแปะไว้นี่คืออ่าต้องแก้ไขนะคะ เหมือนเหมือนตัวนี้นี่ มันไม่เรียบร้อยนิดเดียวก็ไม่ได้นะคะ ต้องแก้ค่ะ นี่มันเป็นรองเป็นรอยนี่ ตัวนี้มันเป็นเกี่ยวกับตัวนี้ค่ะ ที่จริงมันสีไอมันเป็นไอ้ที่มันหมุนออกได้ใส่น้ำยาล้างจานนะนะ มันไม่เรียบร้อย มันยามเทือน้ำมันท่วมขึ้นมาย่ามเขาล้างถ้วย มันเฮ็ดให้น้ำมันหยดลงไอ้ข้างล่าง นี่ น้ำมันหยดลงข้างล่าง เทือเขามีของข้างล่างมันก็สิเปียก เนี่ยเห็นไหมมันมีสนงสนิมขึ้นเนี่ยเราก็ต้องแก้นะคะ เออ อันนี้นุ่นก็จะให้เขาเจ้าแบบเอาแนวมา
คือเป็นสนิม
มันคือมันคือเป็นสนิมไว้ใช่
อัดไว้บ่ให้มันรั่ว ไม่รู้ว่ามันโดนน้ำมั้ง เพราะว่าน้ำมันหยดลงตอนนั้น เดี๋ยวเขาจังให้เขาเจ้ามาแกะ เพราะว่าเขาเจ้าอ่าสัญญาทำบ้านหมดเดือนหน้านะคะเขาเจ้าสิแกะให้มันทันหลักกมอบบ้าน แต่ว่าเราจะต้องตรวจอีกรอบสองด้วยนะคะ
เสียง
นั่นดูบันไดดิ
อันนี้ก็คือจุดที่เนี่ยพี่น้อง อันนี้คือแน่น อันนี้คือไม่แน่น อันนี้ก็ต้อง
แก่
แก้หรือออกแผ่นหนึ่งแล้วก็เอามาแปะใหม่
อ๋อถ้าเกิดแก่ใส่
แก้แต่ไฟ
เพิ่งแกะเพิ่งแกะไฟเพราะว่าไฟ อ่าระบบไฟบนเพดานคือบางสายมันอยู่นอกนอกไอ้เขาเอิ้นอะไรนะเธอ
อ๋อ
นอกล่าวไหม
อ่า นอกกันกล้องเซอร์กิตเบเกอร์
นอกนอกล่างเออ อ่าแล้วก็เขาเจ้ากับมันเขาให้เรียบร้อยแล้วก็จัดให้เป็นระบบระเบียบนะคะ
อยู่ข้างล่างมันอยู่มองไหน กล้องมัน
ไม่รู้ เออ แล้วก็ประตู ประตูห้องเก็บของ นี่ประตูห้องเก็บของอันที่จริงเราจะต้องเปิดออกนอก เพราะว่ามองระยะการที่ห้องปิดเปิดเราจะได้วางของได้การห้องเปิดของในมองนี้เขาจะวางของมาได้จริงๆนะคะพี่น้องเดี๋ยวต้องรอ
อืม
ทีมบริษัทรับเหมาสร้างบ้านมาดูอีกทีหนึ่ง นะคะ
คือเกียร์ได้ ครับ
อันนี้เขาจะเขาจะบอกว่า บ้านหลังนี้ถือว่าจุดแก้น้อยมากนะคะ เพราะว่าบางบางหลังอ่ะสี่ร้อยถึงห้าร้อยจุดเลยอันนี้ไม่แค่ร้อยต้น
อืม
ๆอันนี้ก็ไม่เรียบร้อยนะคะแล้วก็ ส่วนมากบ้านหลังนี้ก็จะมีแค่การรั่วซึมของหน้าต่าง น้ำรั่วซึมนะคะ
แทบทุกบานเลย
แทบแทบทุกบาน <laughs> แล้วก็มีรอยร้าวนิดๆหน่อยๆนะคะพี่น้องอันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะห้องน้ำก็ จะได้แก้ตรงที่ยาแนวมันไม่เรียบร้อยแล้วก็
ตัวนี้เป็นหยัง
แล้วก็ชักโครกที่มันที่มันบอ
อ๋อมันบ่บ่บ่แน่น
บอบอบอชิดผนัง
มันบ่แน่น
แม่น มันนี่มันก็ต้องแก้อันนี้แต่มันชิดผนังเพราะว่ามันยังห้องนั่งมันเทื่อเขาอยากพิงมันก็สิหงายหลังทวนมันสินะ
มันสิแตก
เออมันจะแตกนะคะ
มันคืออะไร
อันนี้ก็เป็นห้องของ ยายไรกับพ่อยายน้อง
วิวของงัว
เออ
ว่า
นี่วิววิวหลังบ้านนะคะจะเป็นต้นกระถินแก่นะคะ เออ
บ่แม่นเจ็บบ่เสียว
นะ
เอามาเปิดไฟ
นี่อันนี้ก็เป็นงานกระเบื้องคือกันนะคะ งานรั่วซึมมันไม่เรียบร้อย
อืม
นะคะ
ยังเหมือนเดิมก็จะจะกำกับทีละอย่าง
เราไม่ได้ซีเรียสนะคะเพราะว่าการทำบ้านมันมี มันมีมันต้องมีจุดแก่ล่ะนะคะแต่ว่าบ้านบางหลังเพิ่นบ่รู้ว่าต้องมีการตรวจการอย่างแน่เรามองแค่ตาเปล่าแล้วว่าเออแบบเขาพออารมณ์อร่วยได้เขาก็เออกระซังมั่นจังซี่นะอันนี้จริงบ้านทุกหลังต้องมีจุดแก้ล่ะกะ
ไปเบิ่งไปเบิ่งหมอ
จุดที่มันบ่เรียบร้อยเหมือนเหมือนกันนะคะอันนี้คือเป็นเรื่องปกตินะคะ
ไปเบิ่ง เบิ่งหมอ
แก้ส่วนหน่อยดอกบ้านหลังนี้
แมน
เออ
บ้านหลังนี้เขาบอกว่า จุดหน่อยนะคะอันนี้ถือถือว่าหน่อยที่มีส่วนแก่
แต่
ฮะ
มาดูกล้องนี้มันก็จะเกียร์ไป
อันนี้ก็เป็นอีกห้องนอนห้องหนึ่ง มายายไรมา อันนี้ก็จะเป็นอ่าบันได นี่พี่น้อง เห็นบอนี่มันมันไม่ มันบ่เรียบ มันเรียบอยู่ตอนตอนที่แหลมใหม่ๆเนาะ
แม่นเพิ่นมาทำความสะอาดแล้วมันก็สีมันก็ลอกเบิด
เออ เหมือนว่า
คุณครูเพิ่นเอาน้ำยาใส่บ่
เหมือนว่าน้ำยามันกัดน้ำยามันแรงโพดนะคะที่จริงมันกัดเหลืองงามอยู่พอพอพอเพิ่นมาทำความสะอาดแล้วรู้สึกว่าน้ำยามันจะกัดตัวไอ้เนี่ยมันอ่ะเออพวกสแตนเลสพวกอลูมิเนียมยังแล้วแต่เออก็บ่ฮู้มันเอิ้นว่าหยังอะนะข้อยก็จื่อบ่ได้แล้ว
อืม
อลูมิเนียม
อลูมิเนียม
สแตนเลส
สแตนเลส
สแตนเลสอลูมิเนียม
อลูมิเนียมเป็นแนวไหน
อลูมิเนียมมันก็เป็นอันคือจั่งนั้นเฮาอั่น
คือพลาสติกว่ะ
บ่อลูมิเนียมคือจั่งว่าอันนี้เฮาล้าง
โอ้โอ้โอ้เข้าใจละแบบล่างแบบแบบบ่ติดน้ำมันน่ะบ่
เออ เออ เออ
อันนี้อลูมิเนียมนะคะ
มันจะ
มันเป็นอีหยังไงเขาจะมาติดไว้
อลูมิเนียมในสแตนเลสยังวะ
โอ้
ข้าวเลสยังวะ
แค่นี้
สิว่าอลูมิเนียมนะคะอยู่สแตนเลสน่ะคือว่านั่นนะนั่นอ่างล้างชามซั่นนะอ่างล้างจานนั่นเขาเอิ้นสแตนเลส
เออเออเออ แม่ย่างมาแม่ระวังตัวบันได
บ่เป็นหยังขึ้นอยู่อยู่
อัน อันนี้พี่น้องกับคันเขาเนี่ยมีตาปลาอุ้ยมันสวยใช่ไหมเออรายละเอียดดีแต่ว่า
มันเป็นหยัง
พ่อทีมตรวจบ้านมาเบิงไอ้ตรงตรงเหลี่ยมมันเลื้อยมันเป็นงอๆนะมันมันบ่ตรงก็เดี๋ยวก็สิให้
อ๋อ
กรีดเออมันไม่ตรง
เออใส่กรีดไม้นะ
แล้วก็ขึ้นมาบนบ้านค่ะทุกคน
อันนี้สงสัยเขาจะเฮ็ดแล้วมั้ง
แม่ว่าพี่แม่
เขาจะเอาอันนั้นออกแล้วมั้ง
อืมอันนี้ก็น่าน่าจะแก้เสร็จแล้ว
ปกติสายไฟมันยืดลงมา
สายไฟมันยืดออกมาแล้วแกไอ้แนวหอสายไฟน่ะมันตัดตัดไม่ไม่พอดีนะคะพี่น้อง
ตัวนี้น่าจะแล้วแล้ว
อันนี้เป็นห้องพระค่ะอันนี้ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเราก็จะไม่ค่อยเห็นแต่ถ้าเราแนม
สีมันเป็นคลื่น
ถ้าเราแนมดีๆสีมันเป็นคลื่นมัน
เห็นเลยเห็นชัดเลย
มันเป็นสีหลอกตาแบบว่าสีบ่สม่ำเสมอกันนะคะมันเห็นได้ชัดนะคะแล้วก็หลักๆก็คือการรั่วซึมระหว่างประตู
มันรั่วสู่บ้านหมดแหละเนาะอัน
หน้าต่าง นี่ต้องแก้ไขนะคะ
ตัวนี้นี่ถ้าตัวใดติดสีฟ้านี่แสดงว่ามัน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 ซึมถ้าตัวนี้เข้ามามันหัวไม่เดี๋ยวมันหัว
ตอน ตอนตอนเป็นอย่างห้องห้องก็หูว่ามันรั่วเพราะว่าเขาจะฉีดน้ำฉีดน้ำขึ้นมาในระยะหานาทีสิบนาทีนะคะพี่น้องเพื่อเบิ่งว่ามันหัวบ่นะคะถ้ามันหัวเขาจะสิมีเครื่องวัดอีกได้ว่ามีน้ำรั่วซึมอีหลีบ่แสดงว่ามีรั่วซึม
ต้องมีเรดาร์วัดแล้ว
แทบทุกบานนะคะ
มันสีบ่เสมอเนาะ
เอ่อ แม้มันสีบ่เสมอกันเราก็ต้องทาสีใหม่เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนน้องนุ่นกับเราเบสกันค่ะทุกคน
แน่นอนเนาะ
อันนี้เป็นวงกบบอบเรียบค่ะพี่น้องมันเป็นขันนี่
แล้วก็ประตูประตู
แบบเนี้ย มันไม่เรียบ
ประตูมันสูงโพดนะ
แล้วก็ประตูแม่ยังคะพี่แม่ยังมาแล้วก็ประตูนะคะเบิ้งหนุ่นสปีดให้เบิ้ง
มันสูงโพดแอร์มันสิออก
นี่ถ้าเรามองข้างล่างช่องมันใหญ่โพดค่ะพี่น้องเนี่ยถือว่าถือว่าใหญ่โพด
ใช่ อืม
วันนี้เขาเปิดแอร์เปิดยังมันสิแล่นออกมันสินะหมายความว่ามันมันไม่ได้ผิดที่ประตูนะคะเลยตั้งนาฬิกาปลุก
นั่นก็สิได้
มันไม่ได้ผิดที่ประตูแต่ว่ามันผิดที่วงกบมันสูงเกินไปสูงเกินไปความเอียง
มันเอียงมันเอียง
เอียงพร้อม
มันเอียง
มันอีเออ
มันเอียง
อ๋อใช่เออมันเอียงด้วยมันบ่ตรงนะคะพี่น้องนี่นะเขาเบิงเนี่ย
เออมันเบี้ยว
เนี่ยเออมันมันเอียงลงมาทางนี้นะคะ
เอียงขึ้นมาทางนี้ก็ว่าแน่
เอาเอินขึ้น
เออ
ขึ้นแล้วนะ แล้วก็ตัวนี้
<laughs> มันจะนวดขึ้นนวดลง
ตัวนี้เห็นได้ชัดก็คือว่า เสามาตรง อาจจะเป็นด้วยการฉาบปูนเนี่ยเห็นว่า
แบบอีหยัง
นี่แม่แม่มาเบิ่งเนี่ย
เสาเป๋
นี่เห็นไหมมันเอียงแบบเห็นได้ชัด
เสาเป๋เสาเป๋
เออ
นี่ นี่ถ้าตรงเบิ่งทางนี้
เสามันเป๋
เห็นปะ นี่มันมันเป๋นี่ตัวนี้มันเป๋นี่กันเท่าเนี้ยแบบระยะจำนี่เขาจะเห็นได้ว่านั่นเห็นไหมมันไม่ตรงนะคะ อันนี้
มันเหมือนเสาเอวอ่อน
เสาเอลออน ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ นี่พี่น้องซ้ำนี่เพิ่นก็มาปล่อยผ่านเด้แม่ยังพี่
เออ
มันไม่เรียบร้อย
เป็นหยัง
<laughs> มันแค่บี้อีหยังขาวๆบ่หูผาดมาซื่อๆเออมันเป็นสีนะคะ
สี
ของงานแนวเก่าอะไร
เพิ่นก็ต้อง แล้วก็อีกอย่างประตูตัวนี้มัน มันบ่ได้ปิดแต่ว่าสนิทเลย เนี่ยเห็นบ่มันต่ำกัน เขาต้องเขาต้องโยก เนื่องจากว่ารางรางมันไม่ตรงกัน
ว่ามันเป็นหยังมึงดูลองดู
อ่ะ ขี้เกียจ
ลองดูเป็นไหน
นี่นี่ คันเฮาปิด
เนี่ยมันก็ได้อยู่ด้วยล่ะ
บ่มันได้อยู่แต่ว่าลางเทื่อมันมันบ่ตรงกันมันเป็นจังซี่นะ
มันมันบ่ตรงกัน
คันคันมันบ่มีปัญหาคือมันสิ
มันดัน
ครึบเข้าเลย
แต่ว่าต้องดันมา
อืมเขาก็ต้อง ดันดันให้มันเข้ากันจังซี่นะ
อืมมันเป็นสุบานบ่เป็นบานเดียวนี่บ่
เป็นบานเดียวมั้ง
ออกมาข้างนอกข้างนอกมีงานแก้ไหม ข้างนอกจะเป็นงานแก้นี่มองมองนี่ข้างล่าง
มันเป็นหยัง
มันไม่เรียบ
มือกลอง
อืม
รูปหาเบิดสมองแท้เนาะ มันนายแท้
อืมมันไม่เรียบ นี่แล้วก็ทางนี้ทางนี้
ผู้แก่เลยกุมกำมับเลย
นี่พี่น้อง สีลอกเป็นสนิม
เออ
ใส่ตะกล่องก็ได้ โอ้
โอ้ย <laughs> แต่กองตาบ่ดี
ย นี่ก็กดโฟกัสในตีล่ะ
เอามาจากเนาะ
เออ นี่
ให้แต่บ่หลุดมือ
อืม นี่นี่วันนี้ตัวนี้
อย่าพามันหลุดเด้อ
เป็นรูนะคะแม่ก็กดโฟกัสนำเออ อันนี้เป็นรู อันนี้งานไม่เรียบร้อยนะคะ ที่จริงมันก็มีหลายจุดแต่ว่า
อะไรจะเราค่อยให้ยกข่าวๆ
เฮา เออเฮายกให้เบิ่งคร่าวๆ และก็เราก็จะมาพูดให้ฟังว่าเป็นหยัง เป็นหยังเฮาคือตรวจบ้านนะคะพี่น้อง จุดประสงค์แรกๆก็คือบ้านทุกบ้านมาพี่ บ้านบ้านทุกบ้านมันก็ ในการสร้างบ่ว่าสิเป็นบ้านสร้างสร้างบ้านจัดสรรอหยังก็ตามสร้างมันก็มีจุดบกพร่องทุกๆหลังนั่นแหละ
เพราะว่าคนเฮ็ดเนาะ
นะคะเพราะว่าเราใช้คนทำเขาไม่ได้ใส่เครื่องจักรเฮ็ดนะคะพี่น้อง
เออ เครื่องแฮนด์เมดเลย
อืมข้อข้อบกพร่องมันก็เลยมีนะคะแล้วก็มีทุกหลังแต่ว่าบางหลังเพิ่นก็ แบบเออเราก็เห็นแหละว่ามันไม่เรียบร้อยแต่ว่าเขาพออารมณ์มารวยได้จริงๆนะแต่ว่าถ้าเราอยากให้มันดีเลยเพราะว่าบ้านเรามันไม่ได้อยู่กับเราแค่วันนี้หรือพรุ่งนี้บ่ได้อยู่นำเราแค่หนึ่งปีหรือสองปีมันอยู่กับเราตลอดชีวิตรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะพี่น้องเฮาเฮาก็เลยอยากทำให้มันดีที่สุดเราทีมตรวจบ้านเข้ามาเขาเจ้าก็ตรวจแบบละเอียดว่าตรงไหนไม่ได้มาตรฐานตรงไหนไม่ดีเราก็ต้องสั่งแก้ถามมองใดที่มันแบบว่าแก้ได้หน่อยยี่ลีแบบเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นสิทีมงานผู้รับเหมาสามารถก็จะมาบอกเราว่าเออถ้าตรงนี้มันได้แค่นี้จะเอาไหม เราต้องมาคุยกันอีกทีนึงแต่ว่าหลักๆก็คือต้องแก้ทุกจุดที่ mark ไว้นะคะพี่น้องอันนี้คือผู้ ทีมตรวจบ้านเพิ่นบอกว่าบ้านหลังนี้ถือว่าจุดแก้น้อยนะคะว่าบ้านบางหลังเนี่ยเหมือนกระเบื้องที่มันบ่แน่นน่ะบางที่น่ะเป็นเบิดแผงเลยค่ะพี่น้อง แบบบ่สามารถเอาจุด mark วางได้ได้ถ่ายรูปเอาว่าแก้ทั้งหมดแล้วก็บ้านบางหลังกับสติกเกอร์แดงๆฟ้าๆของเขาจนเบิดนะคะพี่น้องก็ยังบ่ทันได้เบิดอีกจุดแก้นะคะอันนี้ก็ถือว่าผู้รับเหมาทำงานดีนะคะพี่น้องดีพอสมควรเลยล่ะนะคะน้องนุ่นกล่าวว่าหวังว่าถ้าเห็นบ้านอีกหลังนึงก็จะเอาบริษัทเดิมนี่แหละนะคะความคิดนะเออแล้วก็จะให้ตรวจบ้านแล้วก็นุ่นอยากแนะนำให้พี่น้องผู้ใดที่ทำบ้านนะคะมันมันบ่เกินมันบ่เกินไปกว่าแรงดอกเพราะว่า ค่าตรวจบ้านของบ้านหลังของนุ่นเนี่ยพื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตารางเมตรนะคะเพิ่นเอานำ แปดพันห้าร้อย บาทนะคะถ้ามันน้อยกว่านี้เป็นบ้านชั้นเดียวหรือว่าเออจังซี่ก็สิประมาณ ห้าพันห้าร้อย อันนี้คือถามถามเพิ่นมาแล้วนะคะพี่น้องผู้ใดที่เฮ็ดบ้านน้องนุ่นก็อยากแนะนำว่า ตรวจบ้านดีมากนะคะอยากจะให้ตรวจเพราะว่า บางบางเทื่อถ้ามันเกิดจุดบกพร่องหลังจากที่เรามอบบ้านแล้วน่ะมันอาจจะแบบว่าหาหาเพิ่นก็รับผิดชอบอยู่ดอกเพิ่นก็รับประกันอยู่ ปีหนึ่งสองปีจังซี้แต่ว่าบางเทื่อมันอาจจะหาช่างเขามาแก้ไขให้เรายากจังซี้นะคะสู้เราแก้ไขก่อน ดีกว่าจังซี้ซะมันบ่ทันได้เบิดสัญญา การสร้างบ้านนะคะพี่น้องเราถือว่าบริษัทนี้ก็ทำดีนะคะบริษัทที่ตรวจบ้านก็คือ Finish House นะคะเอ่อบริษัทเพิ่นอยู่อุบลอยู่กรุงเทพก็มีนะคะและก็บริษัทสร้างบ้านก็คืออุบลสามแปดแปดรับรับสร้างบ้านนะคะพี่น้องผู้ใดที่สนใจอยากจะสร้างบ้านสร้างบ้านแล้วก่อนสิมอบบ้านก็ตรวจบ้านซะก่อนนะคะอยากจะแนะนำมากๆผู้ลางคนบ่ฮู้เหมือนน้องนุ่นจังซี้ก็บ่รู้ก็มีคนแนะนำมาอีกทีนึงว่าอยากให้ตรวจนะคะก็เลยได้ไปหาในเพจเออทีมตรวจทีมทีมตรวจ ทีมตรวจบ้านก็เลยได้ไปหามานะคะพี่น้องถือว่ามัน มันเฮ็ดให้เราอุ่นอุ่นใจขึ้นว่าส่วนไหนที่มันไม่โอเคเราก็จะได้แก้แบบ ทันทีจังซี้นะคะพี่น้อง เนาะ ปะเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันค่ะ
แม่ลืมกวาดแถวนี้
เออมาแล้ว
อันนี้คือยายไลทำความสะอาดนะคะทุกคน
ให้เขาเจ้าเรียน เขาเจ้าจะไม่ทำเฮียนมันมัดมัดกวาดทำความสะอาดอีกรอบหนึ่ง
ใช่ก่อนมอบบ้านเขาก็จะทำความสะอาดอีกรอบนึง
ให้มันแล้วไปแล้วก็จะ ว่า ก่อนหมอบก็จะสมา
มาแม่มา ระวังเด้อ
โอ้ยขึ้นดูเป็นยัง
เปิดน้ำใหม่เนาะ
มีหมามาเป็นทหารให้พร้อมค่ะพี่น้อง
อันนี้นำตลอดไปใส่กับนำไปเฝ้า
เออ อันนี้ก็จะเป็นห้องโถง อันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกนะคะ นี่ อันนี้ห้องรับแขกค่ะทุกคน
หมองแก่
ได้ยินมามือนี่สร้างสร้างกระจก สร้างอลูมิเนียมจะเขาแต่ว่าบ่รู้ว่าจะมาตอนไหน
มื้อนี้วันหยุดวันหยุดวันอาทิตย์
อ๋อใช่เออวันนี้วันอาทิตย์นะจะมามื้ออื่นนะคะ
วันอาทิตย์นี้
เดี๋ยวเรามาดูข้างนอกแป๊บนึงค่ะพี่น้อง นี่อันนี้ก็คือบริเวณด้านนอกนะคะ แล้วมีจุดแก่เป็นบางหม่องนะคะหม่อง
เพิ่นไปแก่แล้วบ่จักนี่หม้องเพิ่นโอ้นี่บ่ทันได้แก่
เหมือน เหมือนตัวนี้นี่
บ่ทันมา
ตัวนี้มันเป็นเรื่องของการอ่ายาแนวมัน
มันบ่ติด
มันมันบอ
มันบ่มันบ่มันบ่เต็ม
มันเป็นอืมมันบ่เต็มมันเป็นหูจังปองนะคะ พี่น้อง เออมันก็ถือว่าคันเฮาแนมด้วยตาเปล่าเฮาก็สิ
แต่ว่ามันนานไปมันจะสึกหรอ
บ่เห็นจังซี้นะ เออ
เห็นอยู่ตาเปล่าก็เห็นอยู่
บ่เห็นอยู่บ่
อืม
คันเฮาบ่ได้สังเกตจังซี้นะ
เออเห็นอยู่แต่ที่แรกพุ่นล่ะ
นี่ค่ะพี่น้อง
อันนี้นำแม่นี่อันสีฟ้าๆนี่
อันนี้ <laughs> ขอยบ่รู้ว่าเพิ่นจงไว้หยังนะคะ เออ
มามา
มันมันเป็นหูมันมัน มันไม่เรียบร้อยนะความหมาย เออเฮาก็สิให้เพิ่น
อีด่ามึงอย่ามาดมแก้มกูอีด่านี่มึงดีนะเนี่ยนะ มึงเป็นบ้าบอกมันกลมแล้วมึงสิมาจูบแก้มนี่ไกล
อืม
อ่ะพี่น้องกะจะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวปิดคลิปเลยเนาะเดี๋ยวให้ทอเบไปอาบน้ำและกะเฮาจะไปงานต่อ
แม่นครับ
อยู่ที่อำเภอโพชัย
โพไซ
จังหวัดโพโพโพชัย
โพไซโพชัย
ๆยับมาพี่ยับมาพี่
โพชัย
โพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
คันโพไซน่ะอยู่อุบล เอาละค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะคะ น้องนุ่นกับทองเบก็ต้องขอขอบคุณสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่ให้แรงผลักดันนะคะว่าสิเป็นทางเจ้าภาพและก็ พี เอฟ ซี ว่าสิเป็น เงินค่าโตเงินทิปแล้วก็เงิน support แล้วก็การเบิ่งคลิปจาก YouTube หรือว่าเพจนะคะ นั่นเป็นรายได้ของเราที่เราได้มาสร้างบ้านหลังนี้นะคะ พี่น้องเราทำด้วยอาชีพสุจริตนะคะเราหาเงินด้วยแรงกายแรงใจนะคะ พี่น้องเราอ่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจที่เราสามารถเฮ็ดได้มันเป็นความภูมิใจของตัวเองของพ่อแม่ของครอบครัวของพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังติดตามเรานะคะอ่านี่คือเป็นน้ำพักน้ำแรงของเราสองคนที่เราสร้างบ้านหลังนี้แล้วเริ่มทำตอนเดือนธันวาตอนนี้ก็เดือน สิงหา
อืม
อืม
เออเดือนสิงหาจะเข้ากันยาแล้ว
จักเดือน
อันนี้ก็เก้าเก้าเดือน
เก้าเดือน
เก้าเดือนแล้วกำลังสิเข้าสิบนะคะ พี่น้องเราถือว่ามันเป็นสิ่งที่เราประสบผลสำเร็จอีกอย่างหนึ่งมีบ้านมีรถตอนนี้เราสองคนก็ นุ่นอายุยี่สิบสามท่องเบียดกำลังจะเข้ายี่สิบสามเดือนธันวาที่จะถึงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราภูมิใจมากๆเลยค่ะ พี่น้องขอบคุณแรง support ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรับชมไม่ว่าจะการดูคลิปนะคะ
ขอบคุณครับ
หลักการ support ในสองทางอื่นๆนะคะ ขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนข้องใจหม่องใดอยากสอบถามตัวไหนก็สอบถามมาได้เลยนะคะ
บ๊ายบายครับพี่น้องสวัสดีครับ
บ๊ายบาย